สวัสดีครับเดี๋ยวผมบิดสันแน็คนะครับมีพาวสมาเก็บขวด EP 195นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ ถนนนะครับ อันนี้ก็เส้นทางไปบ้าน ขอสมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณใกล้จะ6 โมงแล้วนะสม นี่นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮาที่มีการติดไฟแสงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็เป็นเวลาประมาณ ใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับผม รอดูมันว่ามันจะสว่าง ดีแค่ไหนนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ใกล้จะมืดเต็มทีแล้วนะครับ ไม่นานไฟตรงนี้ก็จะ สว่างดีนะครับผม เอาวันนี้วันที่25นะวันคริสต์มาสนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม นะครับมีการพัฒนา ถนนนะครับผมมีการเก็บกวาดนะครับ ผมต้องมาเจอขวดหนึ่งใบนะครับ นะครับเป็น ขวดพลาสติกนะครับ วันนี้ผม มาช้านิดหนึ่งนะผมไปรับจ้างก่อขี้เป็ดนะครับ อันนี้ไฟเขามาติดใหม่นะครับเขาไปติดถึงบ้าน นู่นบ้านหนองคูเลยนะครับบ้านคอบ้านหนองคูเลย นะครับผู้ชม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปเก็บขวดที่บ้านหนองคูนะ เดินไปเรื่อยๆนะ มันไกลมากเลยนะครับไม่สามารถจะเดินไปได้เลย นะครับแต่ ถ้าไหวก็สามารถไปได้นะครับ EP ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้รถก็วิ่งเยอะนะเพราะว่าเป็นช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผม นี่ ผมนึกว่าแหนะครับ ที่แท้เป็นกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆนะ สร้างมันนะครับ เดี๋ยวรถไปก่อนนะครับรถเยอะมากเลย นะครับในช่วงนี้รถก็ สัญจรไปมาก็เยอะนิดหนึ่งนะผม รอดูมันสว่างก่อนนะผมมันจะสว่างแค่ไหนนะผมยังไม่รู้เลย นะครับผู้ชม นี่ตรงนี้เขาท่อมาไว้ด้วยนะครับผู้ชม วันนี้ถ่ายต้นกลับนะครับ ที่อบต.เขากินเลี้ยงนะครับเขากินเลี้ยงนะครับพรุ่งนี้เช้าผมน่าจะได้ไปเก็บนะครับ เพราะว่า วันนี้มันค่ำแล้วนะครับผม โอ้ตรงนี้มะยมไม่มีเลยนะครับ มะยมไม่มีผลเลยนะครับ อยากกินมะยม บรรยากาศค่ำๆก็ ระมัดระวังนะครับผมก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง วันนี้ถนนสะอาดนะครับมีการพัฒนานะครับ ทางตำบลหนองฮะนะครับทาง หมู่บ้านนะครับทั้ง11หมู่บ้านบ้านผมนะครับก็ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ ใช้เสียงเนาะแต่ละหมู่นะครับผม บ้านผมก็มีการตั้งด่านชุมชนด้วยนะสมด่าน ความปลอดภัยนะครับในช่วง เทศกาลนะครับ โอ้ผมเลยมาเจอ กระเป๋าใครไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับผม เหมือนผมเจอกระเป๋าเลยไม่รู้สม นี่นะครับผม กระเป๋าอะไรวะเดี๋ยวผมมาดูก่อน นะครับ ดูให้แน่ชัดก่อนว่าเป็นกระเป๋าของใครนะครับผม ก็ถ้าไม่มีเจ้าของก็ สามารถเก็บไปได้นะครับเป็นกระเป๋าของใครไม่รู้ โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนด้านในมีอะไรไม่รู้นะครับเป็นซองอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นกระเป๋านะครับของใครไม่รู้ เขาน่าจะมาตัดไม้แล้วก็มามัดไว้หรือเปล่าลืมน่าจะลืมแล้วก็มามัดไว้หรือเปล่านะครับ ดูบรรยากาศบริเวณทุ่งนานะครับก็ บรรยากาศตอนนี้ก็มืดพอสมควรแล้วนะครับ นี่นะครับผมยังไม่สว่างเลยนะครับผม เดี๋ยวดูมันสว่างก่อนนะครับผม จักหน่อยมันน่าจะสว่าง นะครับ นู่นสว่างแล้วนะครับผม ทางบ้านโคสว่างแล้วนะครับผม ผมจะถ่ายดูนะครับผม นู่นสว่างแล้วผม นี่สมสว่างแล้วนะครับผม นี่สว่างแล้วสม ถ้ามันมืดกว่านี้มันก็จะมองเห็นได้ชัดมากเลย นี่ตรงนี้ยังไม่สว่างนะครับมันเริ่มแล้วสม สวยงามมากเลย นี่นะครับ นู่นสว่างมาเรื่อยๆนะครับผม เขาน่าจะไปเปิดนะครับผมไม่งั้นมันก็สว่างเอง นะครับกำลัง สว่างอยู่นะ ไปนะสม นู่นตรงนู้นสว่างแล้วนะสม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับให้กับผม นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมดูมาเจอขวดหนึ่งใบนะครับอันนี้ก็เป็นขวด แก้วนะครับแต่ มันแตกนะครับสม น่าจะโดน ใบตัดหญ้านะครับสมตัดมันเข้าไป นะครับเพราะว่าเขามาพัฒนาเนาะตรงนี้นะสม น่าจะโดนใบตัดหญ้านะครับ ตัดมันเข้าไปเนาะ โอเคนะครับเสียดายมากเลย นี่มีหลอดเดียวที่ไม่สว่างนะ มันก็ ถ้ามันมืดกว่านี้ก็คงมองเห็นได้ชัดมากเลย วนนะครับสว่างแล้ว นี่ตรงนี้สว่างแล้วนะครับผมถ่ายดู ถ้ามันไม่สว่างเขาก็จะมาตรวจนะมาดูแลมันนะครับ มัน ครับ นี่นะครับมันสว่างแล้วนะครับผมก็ ถ้ามันมืดกว่านี้มันก็จะสว่างกว่านี้ นะครับก็สว่างกว่านี้อีกนะครับผม ดีมากปีนี้มีไฟนะครับผมถ้ามีไฟตรงนี้มันจะมืดมากครับผม เวลาประมาณทุ่มหนึ่งมันก็จะมืดแล้วนะ ไม่ดิประมาณ6 โมงกว่าๆมันก็จะมืดแล้วนะครับผม นี่นะครับสว่างดีนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดไฟให้นะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปติดถึงบ้านไหนนะครับผม นี่ผมเดินมาเจอกระป๋องนะครับผม ผมเดินมาเจอกระป๋องนะครับ นี่ ผมเปิดไฟให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นกระป๋องนะครับกระป๋อง เบียร์เลยนะครับ สว่างดีเลย นะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ ไฟจราจรนะครับ ก็ ต้อนรับปีใหม่นะครับในการเดินทางนะครับในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็ขอให้ เพื่อนๆพี่น้องๆนะมี ร่างกายที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ วันที่25ก็วัน คริสต์มาสนะครับวันที่24วันคริสต์มาสอีฟนะครับผมคริสต์มาสอีฟ25ก็วันคริสต์มาสนะครับผม แล้วก็วันที่30นะครับผม30ก็30 31นะวันสิ้นปีแล้วนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ผู้ชมยังไม่เห็นเนาะบรรยากาศตอนค่ำๆนะผู้ชมที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ วันนี้มาเก็บขวดตอนค่ำๆบ้างนะผู้ชม <laughs> สนุกนะครับสนุกมากเลย เดี๋ยวอบตเขากินเลี้ยงนะครับ ผมมาเจอของใครไม่รู้นะครับ โอ้ ของใครวะนะมันน่าจะตกหรือเปล่าสโลงนะ ส่งใครวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวห้อยไว้แถวนี้แล้วกันนะครับเผื่อเจ้าของเขา มาถามนะว่า เห็นไหม ห้อยไว้งี้ คนที่เขาเดินสัญจรไปมาเขาจะไม่กลัวหรือวะ นะครับสว่าง มากผู้ชมก็ บรรยากาศยามค่ำนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมใน ปีใหม่นี้สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับผมก็ เดือนนี้ก็คือเดือนสุดท้ายแล้วนะครับผมคือเดือนธันวานะครับผมเดือนธันวาคม ปีหน้าก็ขอให้ ร่ำรวยปรารถนานะครับ เงินทองไหลมานะครับ นี่ตรงนี้เขาก็มีการตัด กิ่งไม้เนาะตัด พวกกิ่งไม้พวกต้นไม้เนาะ ตัดออกเพื่อมันดูแบบ ร่มรื่นหน่อยนะครับ มองเห็นได้ชัดหน่อยนะครับไฟมันก็สว่างแบบ ไกลมากเลย นะครับ ไกลวะ นี่ครับพี่เสนะครับพี่เสเล่นะครับ มันจะเป็นพี่เสนะครับ โอ้ พี่เสใส่ชุดอะไรมาวะ นี่นะครับ น่าจะมาซื้อ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ ว่าจะพาเขาไปเก็บที่ อบต.ก็โอ้โห บรรยากาศยามค่ำนะครับ โอ้พี่เสครับ วันนี้ผมก็มาถึง บริเวณหน้าโรงเรียนแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ ไฟตรงนี้มันจะ มืดๆนะมันก็มืดๆนะ เรามองไปถ้าตรงนู้นมองไปมันก็โอ้โห ไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับอันนี้ก็นักกีฬาก็มาเล่น กีฬานะครับมาเล่นกีฬามาฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่าของปีใหม่ พวกเขาน่าจะ แข่งกีฬาเครือข่ายนะครับกีฬาเครือข่าย นะครับ สวยมากเลยครับ ตรงนี้เขาก็ตั้งด่านนะครับตั้งด่าน ชุมชนนะครับ ก็จะมีรถสัญจรไปมานะครับที่ อันนั้นก็จะเป็นขายร้านขายส้มตำนะแต่ก่อนเป็น ที่จอดรถเกี่ยวตรงนี้นะ เขาก็จะมาจอดตรงนี้บ่อยๆนะ แต่ปีนี้ก็ มี อันนี้มาจอดแล้วนะครับ มีรถเกี่ยวมาจอดแล้วนะครับ นี่ด่านชุมชนตรงนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับ ก็จะเปิดใช้บริการในวันที่27นะครับ27ในวันที่5ไฟตรงนี้มันเสียนะครับ มันติดดับๆนะ มันติดดับๆนะครับ นี่นะครับทักทายหน่อย เจอหมาโรงเรียนนะครับ เปิดเสียงมัน นี่นะครับอันนี้หมาโรงเรียนนะครับ มันน่าจะกินข้าวแล้วนะครับแต่ยังกินไม่ค่อยอิ่มเนาะ พรุ่งนี้ผม ตื่นแต่เช้าก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่า ก็ต้องไปช่วยลุง เอาวัวออกจากคอกอีกนะครับเอาวัวออกไปผูกนะ นี่นะครับด่านส้มสนก็มีการตั้งนะ ก็ สำหรับนี้ก็ได้พาสมาเก็บขวด EP 195กันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บริเวณหน้าโรงเรียนนะครับก็ขอขอบคุณที่รับชม ไฟนี้ก็ติดติดดับๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม